ผมนะครับผมควรได้ฉีดวัคซีน Sinovac นะครับครบสองเข็มแล้วเรียบร้อย วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไงบ้าง มีอาการอะไรไหมต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ อันนี้คือผมเล่าในฐานะถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปลงทะเบียนในหมอพร้อมนะครับ แล้วเขาก็จะมีวันที่มาให้ว่าได้ฉีดเข็มแรกวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วส่วนเข็มที่สองเนี่ยเดี๋ยวเขาจะนัดอีกทีนึง ผมเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับทำงานที่ศูนย์อนามัยนะครับของกทมนะครับ ก็เลยได้สิทธิ์ในการฉีดวัคซีน Sinovac นะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ผมได้ฉีดในตอนช่วงเดือนที่ผ่านมา เข็มแรกหลังฉีดนะครับ คือผมไปฉีดที่โรงพยาบาลเจริญกรุง ก็เข้าคิวต่อคิวอะไรเรียบร้อย หลังฉีดปั๊บไม่มีอาการอะไรเลยเขาก็จะให้เรานั่งสังเกตอาการหลังฉีดเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงก่อน แล้วก็วัดความดันวัดชีพจรเนี่ยหลังทำหลังฉีดวัคซีนด้วย หลังจากนั้นก็ไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะครับ ก็กลับไปบ้านในหมอพร้อมเขาก็จะให้ลงทะเบียนไว้ว่าเออเราฉีดวันนี้นะ แล้วเดี๋ยวอีกสามหรือเจ็ดวันเนี้ยเขาจะส่งมาให้ดูอีกรอบว่าเออให้ประเมินอาการตัวเองว่ามีผิดปกติอะไรไหมมีภาวะแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่า แล้วก็เขาจะเอาข้อมูลเราอะส่งกลับไปทางหมอพร้อมเอาไปเป็นข้อมูลว่าเออคนฉีดเท่านี้คนมีคนเป็นอาการเท่านี้คน หรือว่าเราถ้าเกิดมีอาการแบบนี้เป็นอาการของการแพ้วัคซีนหรือเปล่า เพื่อที่จะได้รักษาหรือว่าดูแลเพิ่มเติมในทันท่วงทีของ Sinovac นะครับจะห่างกันระหว่างเข็มหนึ่งเข็มที่สองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามอาทิตย์ของผมอ่ะก็คือประมาณสามอาทิตย์กว่าๆพอดี คือผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรารอให้ภูมิเนี่ยมันสร้างในตัวเองได้นานขึ้นอีกนิดนึงอ่ะก็จะทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยมันดีมากขึ้น ผมก็เลยเว้นระยะห่างไปอีกแป๊บหนึ่งอ่าอีกทีนึงก็คือผมไปฉีดเข็มที่สองแต่ว่าหลังฉีดเข็มที่สองอ่ะก็คือรู้สึกว่าง่วงแล้วก็มึนมากๆเลยไปประมาณสามวัน คือยังไปทำงานได้นะยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่มันจะรู้สึกเหมือนกับเหมือนเพลียๆครับมันแบบมันไม่เมื่อยตามตัว แต่ว่าวัดแล้วไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะแล้วก็กินข้าวได้ตามปกตินะครับแล้วก็ไม่มีอาการอื่นเช่นแบบคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียถ่ายเหลวอะไรเงี้ยเป็นอยู่แค่สามวันกินพาราอะไรพวกนี้ครับก็หายดีหลังจากนั้นก็ไม่มีอาการอะไรอีก อันนี้ก็คือมาเล่าให้ฟังว่าหลังฉีดวัคซีนเป็นไงบ้าง ส่วนภูมิขึ้นไม่ขึ้นเงี้ยอันเนี้ยจริงๆอ่ะต้องไปเจาะเลือดดูอีกที แต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่จำเป็นที่ผมอาจจะต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงในสถานที่ที่มีคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับก็เลยยังไม่ได้ไปตรวจ วันนี้ก็เหมือนมามามารีวิววัคซีนให้ฟัง ถ้าใครที่ได้ลงหมอพร้อมแล้วนะครับ ก็รอฉีดวัคซีนด้วย ช่วงนี้ก็พยายามล้างมือใส่แมสนะครับ ล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็พยายาม social distancing กันไว้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับโอเค